ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะกับช่วงนี้ค่ะชิงช้าสวรรค์ Contest วันนี้นะคะเรียกได้ว่าว่าเป็นปลายทางแล้วค่ะของรอบแปดทีมนะคะเพราะว่าเราค้นหาโรงเรียนสุดท้ายค่ะที่จะเข้ารอบสี่ทีมในฤดูฝนค่ะ
Contest
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสามโรงเรียนด้วยกันนะคะหนึ่งมาจากจังหวัดนครปฐมค่ะก็โรงเรียนบอสโกพิทักษ์นะคะโรงเรียนที่สองก็มาจากนครเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เป็นนครราชสีมานะคะนั่นคือโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์พดุงวิทยาค่ะล่าสุดนะคะสัปดาห์ที่แล้วห้วยต้อนพิทยาคมจากชัยภูมิค่ะ
ค่ะ ค่
โอ้โห
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
คราวนี้เหลืออีกสองโรงเรียนโรงเรียนไหนนะครับระหว่างนครปฐมกับขอนแก่นอันนี้น่า
ะ
อ่ะ
สนใจทีเดียว
ค่ะขอนแก่นก็คือโรงเรียนบ้านไผ่ค่ะเขามาสี่ครั้งแล้วนะคะก็ดีที่สุดก็คือรอบนี้ยังไม่เคยผ่านรอบนี้ไปเลยค่ะ
ค่ะ โอ
อ่า
อีกหนึ่งโรงเรียนนี่มาครั้งแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือ
้ เก่งมากๆ
โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยค่ะ
จังหวัดนครปฐมนะคะมาครั้งแรกก็ผ่านมาถึงรอบนี้
ก็มาลึกนะลึกเชียว
โอ้เดี๋ยว
โอ้น่า
ถือว่า
นี้ต้องบอกว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเก่งๆทั้งนั้นเลย
จับตามอง
ครับผม
ค่ะ
เอาละค่ะไม่ว่าจะไปโรงเรียนไหนนะคะผ่านเข้ารอบไปได้จนไปถึงแชมป์ประจำฤดูนะคะก็รับถ้วยประจำฤดูค่ะและทุนการศึกษาอีก หนึ่งแสนบาทค่ะ
ครับผม เมื่อเราได้แชมป์และรองแชมป์เป็นหกโรงเรียนนะคัดให้เหลือหนึ่งใครได้เป็นหนึ่งจะได้เป็น champ of the champ ครับ
ค่ะและ Champ of the Champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์พร้อมทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งแสน บาทค่ะ
โอ้โห รับกันไปเยอะๆเลยนะครับ
ได้ความภาคภูมิใจไปแล้วรับถ้วยไปแล้วก็น่าจะพักผ่อนหย่อนใจสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
เรามีตั๋วเครื่องบินไปกลับค่ะกรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ให้สี่สิบที่นั่งค่ะจากยาแก้ไอน้ำดำตรางูค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณยาแก้ไอน้ำดำตรางูมากๆเลยนะคร
มากค่ะ
ครับผัมและวันนี้ค่ะโรงเรียนสุดท้ายที่จะผ่านด่านเข้าไปรอบสี่ทีมนะคะจะต้องผ่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ โรงเรียนแรกนะครับโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนะครับจากจังหวัดนครปฐมนะครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง กลิ่นโคลนสาบควายโอ้
อ่า
เพราะซะด้วย
ค่ะพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนะคะจากจังหวัดนครปฐมค่ะกับบทเพลงกลิ่นโคลนสาบควายค่ะ
อย่าดูหมิ่น ชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้นนาเป็นที่ พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตอายไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตายไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อรินหยด หลั่งลงรถแผ่นดินไทย จนผิวดำเกรียมไหม แดดเผาไม่ได้อุทธร พังพักกายมีควายเคียงนอนสาบควายกลิ่นเคลื่อนเคล้าช้อยอ่อนยามนอนหลับแล้วไฟฝัน กลิ่นโคลนสาบควายเคล้ากายหนุ่มสาวแห่งชาวบ้านนา ไม่ลอยเลิศฟ้า เหมือนชาวสวรรค์ หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวัน กลิ่นกระแจจัน หอมอายผิวพรรณนั้นต่างชาวนา อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคี้ยวชันเข่า เกี่ยวข้าวเลี้ยงเรา ผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคลน สาบควาย อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคี้ยวชันเขา เกี่ยวข้าวเลี้ยงเรา ผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคลนสาบควาย
อ้าว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวขวัญรัตน์ศรีบุญธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีม อายุ สิบเจ็ด ปี มาจากโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย จังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ปีที่หกแล้วโอ้โห
เอ๊ะ คนก่อนไม่ใช่คนนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ใช่คนนี้ค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่น้องบีม
ค่ะ ไม่ใช่บีม
เป็นน้องอะไรคะ
เปลี่ยนนัก เป็นนักร้องอย่างเงี้ยเหรอคะ คราวที่แล้วน้องน้องอะไรนะคะ
ครั้งที่แล้วนุกค่ะ
โอ้
อ้าว
น้องนก
ใช่ ทำไมเปลี่ยนนักร้องคะ
เออ
อาจารย์ให้เป็นนักร้องเพราะว่าคือต่างคนต่างอยู่ม หก แล้วค่ะ ก็คือผลัดเปลี่ยนกันไปแสดงความสามารถ พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
อืม
ขอบคุณค่ะ เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นก็คือโรงเรียนบ้านไผ่จากจังหวัดขอนแก่นนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ